สวัสดีครับ วันนี้น้าแมวให้ทัศนะพรีเมียร์ลีกทั้ง 3 คู่เลยฮะ Super Sunday ครับ เริ่มมาที่คู่ 3 ทุ่มนะฮะ Southampton กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนยูบุกไปต่อนะฮะ ครึ่งลูกลบ 5-4 เซา อยู่ที่ 5 นะฮะ ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 คือแพ้ 2 นัดแรก หลังจากนั้นอีก 7 เกมพวกเขาไม่แพ้เลยครับ นี่ขนาดไม่มีแดนนี่อิงส์2นัดนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอิงส์ นัดล่าสุดนี้บุกไปเสมอวูฟ 1-1 ฮะ ก็ไม่มีอิงส์ก็ไม่เป็นไรฮะ ใช้ ทีโอ วาลคอตกับเชอาดัมส์นะฮะ มีเจมส์วอร์ดพาวส์ปั้นเกมอยู่นะครับ แมนยู อยู่อันดับ 13 ฮะ ฟอร์มดีนะฮะ เป็น loop <laughs> วน loop ขึ้นข้างบน ไปชนะเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค 3-1 ชนะเวสต์บรอมวิชในบ้าน 1-0 แล้วก็เปิดบ้านชนะบาซักเซเฮีย 4-1 นะฮะ ก็วันนี้มาร์คซิยานแรดฟอร์ดบูโน่มาต้านะน้าแมวยังชอบแมนยูมากกว่าฮะ คือซามตันนะดีเกินไปละ ไม่มีอิงส์มีผลนะ น้าแมวเชื่อว่าแมนยูไม่ต้องเล่นดีนักนะฮะ แต่ว่าการเข้าทำไว้ใจได้มากกว่าจะบุกเข้าวินนะ คู่5 ทุ่มครึ่งนี่เชลซีกับสเปอร์ เชลซีต่อนะฮะปอปาลบ19 ไม่ว่าผลเป็นยังไงนะฮะ จะต้องมีเชลซีหรือสเปอร์ทีมหนึ่งนะฮะ ที่จะแซงลิเวอร์พูลแน่ๆ เชลซีอยู่ที่ 3 ไม่แพ้มา 10 เกม และได้มาถึง 7 clean sheet เลยครับ ก็ในลีกนี่ชนะ 3 นัดรวดเลย สัปดาห์ที่แล้วบุกชนะนิวคาสเซิล 2-0 แล้วก็มาชนะแลนส์ที่ฝรั่งเศสอีกนะฮะ 2-1 สเปอร์ก็เล่นดีฮะ ชนะ 5 เกมติด 2 นัดล่าสุดนี่สนั่นเลยฮะ ชนะแมนซิตี้ 2-0 นะฮะ แล้วก็มาชนะลูโดโกเลส 4-0 เคนบุกซนฮึงมินนะน่ากลัวนะ ปีแอร์เอมิฮอยแบก เล่นเกมรับดีเหลือเกินฮะ คุมแดนกลางแน่นปากเลยน้าแมวเชื่อว่าช่องเสมอกับชนะของสเปอร์มีมากกว่าช่องเชลซีชนะ คู่นี้ให้รองสเปอร์ครับ คู่ตี 2:15 คู่ดึกนะฮะอาร์เซนอล <laughs> เจอกับวูฟก็เป็นอาร์เซนอลต่อนะปอป่าอาร์เซนอลนี่สถิติ 4-1-4 นะ แพ้ไป 4 แล้วยิงได้ 9 ประตูจาก 9 นัดไม่ไหวนะฮะ ก็ แม่ล่าสุดนี้บุกไปเสมอลีดส์ 0-0 นะวูฟ ไม่ชนะมา 2 เกมล่าสุดเสมอเซาในบ้านนะฮะ ก็ 1-1 อาร์เซนอล คล้ายๆคู่ที่แล้ว น้าแมวเชื่อช่องที่วูฟจะเสมอหรือชนะมีมากกว่าช่องที่อาร์เซนอลจะชนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฟันธงที่ 3 ทีมเยือนนะครับแมนยูจะบุกชนะเซาสเปอร์จะไม่แพ้เชลซี และวูฟจะไม่แพ้อาร์เซนอลครับ